สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
ครับสวัสดีครับสวัสดี อ่าก็จะให้อาหารกระต่ายเนาะ
จ้ะ
อาหารกระต่ายนี่ก็ตอนแรกก็มีแค่สี่ตัวสี่ตัวออกลูกออกหลานมาเดี๋ยวนี้สามสิบกว่าตัวแล้ว สามสิบกว่าตัว
ขายด้วยไหม
อันนี้ขายด้วย
แพงไหม
อ่าตัวกลางนี่ก็ร้อยร้อยห้าสิบตัวใหญ่ก็สองร้อย
เลือกเป็นสีไหมหรือว่า
นะตัวเนี้ย มันทั่วหมดเลย
อ๋อ
อ่าขายทั่วเลยตัว
ทำเกษตรนานยัง
อ่าทำเกษตรนี้นานละ นานละเกษตรนี้เราเข้าโครงการคือเกษตรทฤษฎีใหม่ นะเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็มาปลูกผักขึ้นร้านเองเนาะปลูกผักสวนครัวมีพริกมีมะเขือมีผักบุ้งมีคะน้ามีผักกาด
พิกัดที่อยู่เนี่ย
อ่าพิกัดนี้ก็ของเราเนี่ยก็คือสี่สองทับหนึ่งนะร่องแค ร้านของเราก็ตั้งชื่อร้านว่าร้านฮักนาแอดร่องแค ก็อยู่ติดกับบวกโป่งเลยร่องแคบวกโป่ง
บรรยากาศดีมากครั้งแรกครั้งแรกที่ยายพินมาเยือนจังหวัดแพร่นะแต่ขอบอกว่า
ระวัง อ่าบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากจ้ะ แฟนคลับหรือพ่อจ๋าแม่จ๋ายายพินนะที่คิดจะทำแบบนี้มาทำได้เลยนะร้านกาแฟร้านอาหาร
ครับอ่ายินดีครับที่จะให้คำแนะนำนะครับเพราะเราทำเห็ดด้วยนะเดี๋ยวมาดูทางเห็ดเห็ดตรงนี้เห็ด
จ้ะ
เห็ดเห็ดลมนะเห็ดลมบ้านเราเนี่ยเห็ดด้วย
เดี๋ยวกันนะกัน อ๋ออันนี้เต่าธรรมดาหรือ
อันนี้เต่าธรรมดาเต่าบก
อ๋อ
เนาะ
อ๋อ
ก็จะออกลูกออกหลานมานะ
อ๋อ
อ่าเต่าบกนะเลี้ยงไว้
มีลูกขายไหม
อ่าลูกลูกก็มีอยู่นะครับมีอ่าตัวไม่แพงนะลูกมันนะ
แพงไหมคะ จ้ะ
อ่าไม่แพงตัวละร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้เราก็จะทำผักสวนครัวทั้งหมดเลยเนี่ยกำลังขึ้นไป
เอาขึ้นไปใส่ร้านอาหารเรา
อ่าร้านอาหารเราเพราะตรงนี้เราทำเป็นอ่าผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษตรงนี้เราจะทำเห็ดกระด้าง
อ๋อ อ๋อ
แต่ภาษาเหนือว่าเห็ดลมเราจะใช้ขอนขอนไม้เต็งไม้รัง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มันมีเชื้อเห็ดอยู่ แล้วก็ใส่แล้วก็ใช้ฝาอ่าน้ำอัดลมหรือฝาโซดาเนี่ยปิด
และ อ๋อ
ปิดไปเลยอันนี้คือทำได้ปีเดียวเดี๋ยวปีหน้านี้ออกละเก็บไม่ไหวอันเนี้ย
อ๋อต้องปีหนึ่งใช่ไหมเนี่ยถึงได้หนึ่งปีหนึ่งเนี่ยอ๋อ
ร้อยกว่า อ่าปีหนึ่งถึงจะได้จะได้ ดอกเห็ด แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เลยจ้ะ
ปล่อยธรรมชาติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลูกเขยทำเศษไม้เอาเศษไม้มาทำเป็นวัสดุ
มา
อ่าเหลือใช้เอามาทำเป็นอ่าชั้นวางของเนาะเอาไปทำอ่าไม้กวาดเนาะใส่ไม้กวาดนะตรงนี้ตัวตัวอย่างมันจะเป็นทำไม้กวาดไปดูตัวอย่างแป๊บหนึ่ง
อ๋อจ้ะ อ๋อ
ไม่สร้าง
ดูตัวอย่างแป๊บหนึ่ง
อ๋อแพงไหมอย่างเงี้ยอุ้ย
อย่างเงี้ย อันนี้ร้อยห้าสิบ
ธนาคาร
อุ้ยไม่สัก
ไม้สักหมดเลย
ที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ร้อยห้าสิบอันนี้ลูกเขยมาจากเชียงใหม่ก็เลยเอามาทำเป็นธุรกิจ
อ๋อ
ความเดือดร้อนของประชาชน
ครอบครัว เนาะ
จ้ะ
ที่ประสบปัญหา
อ่าตรงนั้นก็จะเป็น
โอ้
การเงิน
แกะ
อันเกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
เนาะอันนี้คือเราแกะแกะอยู่ด้านด้านโน้น อ่าไปทางโน้นก็จะเป็นแกะ
ปีที่ผ่านมาได้มอบ
อ๋อ
นโยบาย
อันนี้ยายพินมาเห็นแล้วติดใจเลยนะ
อืม อ่าเป็นแกะเราทำแบบอ่าธุรกิจครอบครัว
มามา
ธุรกิจครอบครัว
บรรยากาศดีมากนะร้านอาหารนะ
อ่า ธุรกิจครอบครัวอีกสักหน่อยก็จะทำเป็นลักษณะโฮมสเตย์ตรงนี้เป็นที่พักพิทักษ์พักไป
อ๋อ อันนี้บ้านบ้านแกะบ้านบ้านแกะบ้านแพะ
วาดไว้ในอนาคต อ่าบ้านแกะบ้านแพะตรงนี้แล้วก็ตัวนั้นเราปล่อยไว้นู่น
อ๋อ
แล้วอีกแพะไปอยู่ด้านนู้นไปกินหญ้า
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นน้องเมษา อันนี้เป็ด
เริ่มเริ่มเริ่มลงทุนเที่ยวแรกในใช้ทุนเยอะไหมจ๊ะ
อืมทุนก็ทยอยทำ
อ๋อทยอยทำ
ทยอยทำทยอยทำเนาะ
จ้ะ
ทยอยทำก็หมดอ่าหลักล้านอ่ะ
อ๋อใช่เนาะ
เอาเมษามาเมษามานี่เร็ว
โอ้มีชื่อด้วย
เมษาเมษามานี่ เมษาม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 าเร็วมาอย่าปล่อยแล้ว
อ้าวไม่มาแล้ว
เมษามานี่ โอ้มันกินหญ้านู่น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะโอ้
อยู่ในสวนนู่น เมษามา
โอ้ยรับปากด้วย
อืมเมษามานี่
อืม
มาเร็ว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  เอาจะปล่อยแล้ว
ดีงามเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าใครอยู่ใกล้พื้นที่ใกล้เคียง
เออ เออ มาเมษามาเร็วมามา มาเร็วเอาเอาเอามาเนี่ยเร็ว มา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  มาเร็วเอาเร็วเมษามา
มีสองตัว
มีสองตัวแล้วก็มีแพะอยู่โน่นเมษามาลูกมา มาแล้วรู้แล้ว เมษามา ปล่อยมากินหญ้า
คือดีงามเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
อ่า อ่าเมษามาเร็ว
อันนี้คือธุรกิจครอบครัวเลยนะ
อ่าธุรกิจครอบครัว
อันนี้สะพานนี่คือทางเดินนะสะพานเดิน
สะพานทำอืมทยอยทำเอา เอ่อไม้ไม้เก่า ไม้เก่าเขามาทำเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
อ่าด้านล่างจะเป็นโครงเหล็ก
อ๋อ
มาทำแบบถาวรเลย
สวยงามมากนะเพื่อนๆสวยงามมากจริงๆจ้ะ
อ่า ฤดูหนาวจะเหมาะมากฤดูหนาว
นี่นะ
แต่เขามาเลี้ยงแบบเลี้ยงเกษียณกันเนี่ยมาเลี้ยงที่เนี่ย
ใช่บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ
อืมมาเลี้ยงเกษียณกัน
เพื่อนๆปักหมุดกันมาเลยปักหมุด
ครับ
ร้าน
ครับร้านฮักนาแอดร่องแค
ดีงามบอกเลยว่าดีงามน่านั่งมาก
ครับครับ ครับ
ยายพินมานั่งแป๊บเดียวเออบรรยากาศดีมากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟักข้าวไปไปแกงด้วยนะยายเคยแกงไหมแกงใส่เนื้อให้
ไม่ท่าน ไม่ไม่ได้ใช้หนูมาจากลพบุรีจ้าหนูมาเที่ยวเฉยๆ
มาจะให้เอาให้ยายไปแกง
ขอบคุณมากๆจ้ะ
ฟักข้าว
เจ้าของร้านใจดีมาก
ฟักข้าวในแกงได้ไม่รู้จะแก่หรือไม่แก่เดี๋ยวดูดูให้ก่อนเนาะ
จ้าจ้าขอบคุณมากจ้า
ข้าว ไปแกงได้ครับเยอะแยะ
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ครับ
มาเดี๋ยวให้หลานพาถ่ายแป๊บนึง
ผสมผสานเนาะอันนี้มะยงชิดโอ้ลูกดกปีก่อน
ละ
มะยงชิด ผสมผสาน
นี่ ดีงามเลยนะเนี่ยสวนสวยมาก เนี่ยอันนี้ภาพแจ่มเดี๋ยวตั้มถ่ายถ่ายคู่กับอันนี้เดี๋ยวพี่
เราใช้ อ่า
มามายืนตรงก็แกะให้หนูมั่งเสร็จเถอะ เนี่ยหนูถ่ายรูปอันนี้แป๊บหนึ่ง
อ่ามา
สวยงามมากมีตั้งทีแรกมีไม่กี่ตัวนะถือ
อ่ามีสี่ตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหนูถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวเจ้าของอ่ะตั้ม ตั้มตั้มถ่ายไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยให้เป็นผ้าหน้าปกหน่อยสวยๆฮะ
หน้าปก